นี่นะครับ กิ่งเขาจะลงมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ต้นนี้จะเป็นต้นหางนกยูงนะครับ ก็จะทำเป็นทรงสูงไว้แล้วก็กิ่งก็ตกลงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าลวดใหม่นะครับ เพราะว่าอันนี้ ผิวของเขาอมลวดไปแล้วนะครับ ตัดริดใบออกก่อนนะครับ จะได้เข้าลวดง่ายๆ จะเป็นต้นหางนกยูงนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำทรงสูงตรงๆขึ้นมาแล้วก็มีกิ่งนะครับ กิ่งของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรารีดใบทิ้งก่อนครับ บอนไซต้นหางนกยูงนะครับ นี่นะครับ ต้นตรงขึ้นไปนะครับ ต้นนี้อายุสามปีกว่าแล้วนะครับ กิ่งนี้ไม่น่าจะดัดได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นหางนกยูงนะครับ นี่นะครับ ต้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กิ่งตกลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าลวดนะครับ กิ่งนี้ผมจะไม่เอาไว้นะครับ ผมจะเอาออก หรืออาจจะเก็บไว้เล่นก่อนก็ได้ครับ เราจะมาเข้าลวดกันนะครับ พอดีที่ผมเข้าลวดอันเก่าไว้ แล้วเขา ผิวของเขาอมลวดนะครับ เราต้องมาแกะแล้วก็เข้าลวดใหม่ และการเข้าลวดเราต้องเข้าสลับด้านนะครับ สมมุติเราเคยพันไปด้านซ้าย คราวนี้เราก็ก็พันใหม่นะครับ ก็พันไปด้านขวานะครับ จะได้ไม่เข้ารอยเดิมนะครับ
โทษนะครับ
ครับ
ตอนนี้ออกรอบได้ป่ะครับ
ออกได้ครับ
เอ่อเก้าหลุมครับ
ครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
ได้ครับได้ครับ ครับตอนนี้ก็มีลูกค้ามาแล้วนะครับ ตรงที่ผมอยู่จะเป็นสนามออกรอบนะครับ สนามกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ผม ตัดตรงนี้แล้วกันครับ เก็บไว้เผื่อ ให้กิ่งนี้เขาออกมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ครับ กิ่งนี้นะครับ ผมจะเลี้ยงเลี้ยงไปจนให้กิ่งเขาใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ เราค่อยมาตัดทดเล่นตรงนี้นะครับ ตัดทดตัดทด แถวนี้นะครับ เล่น เราจะเลี้ยงกิ่งให้เขาใหญ่ไปก่อนนะครับ ต้นนี้จะเป็นบอนไซต้นหางนกยูงนะครับ เดี๋ยวเราใช้ ลวด ดัดตรงนี้ให้ชิดไว้นะครับ ชิดกับต้นไว้
เอ่อออกรอบเก้าหลุมครับ
ครับ
ได้ครับ เอ่อใช้บอลตัวเอง
สองร้อยสิบห้าบาท ครับผมกลับมาแล้วครับ
อ๋อคนเดียวเลยครับ ครับ หมดเลยครับ ไม่เอาฝา
ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับ นี่ดูรากของเขานะครับ ต้นนี้เป็นหางนกยูงนะครับ ต้นหางนกยูงอายุสามปีนะครับ นี่นะครับ เราจะเลี้ยงกิ่งของเขานะครับ เลี้ยงกิ่งลงมา นี่นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ขึ้นไปนี่นะครับ แล้วก็ลงมา เดี๋ยวเราจะเลี้ยงกิ่งให้เขาใหญ่กว่ากว่านี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาตัดทดนะครับ ตัดทดเล่น ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นโมกนะครับ ส่วนมากที่นี่จะเป็นไม้โครงสร้างนะครับ ยังไม่จบนะครับ ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นโพนะครับ โพลากโยงนะครับ ต้นนี้ก็ขึ้นโครงไว้เหมือนกัน เดี๋ยวผมพอกิ่งได้นะครับ ผมจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดประมาณนี้ให้ดึงกิ่งมานี่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนกิ่งนี้ผมจะเอาออกนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาไม่เดินนะครับ แล้วก็จะมาเล่นเล่นกิ่งนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกิ่งนี้แทน เห็นนะครับ จะเป็นโพลากโยงๆ แล้วก็เอาใส่หินไว้นะครับ ส่วนมากจะเป็นไม้เริ่มสร้างนะครับ นี่ครับตา ตากิ่งเขาอยู่ตรงนี้เราเราอาจจะตัดตรงนี้นะครับ เพื่อเอากิ่งนี้ดึงลงมาด้านข้างนะครับดึงลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมีตาอีกตาหนึ่งอยู่ตรงนี้เอาขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้นนี้จะเป็นมะขามนะครับ มะขามกึ่งตกนะครับ ผมบิดไว้ตั้งแต่ ตอนเขาเล็กๆนะครับ เนี่ยบิด บิดมาแล้วก็มาถึงนี่ กิ่งนี้ดึงขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ดึงลงมาข้างล่าง เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดอายุสิบห้าปีแล้วนะครับในกระถางนี้ เป็นบอนไซมะขามนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นโพนะครับรอเข้าลวด มาดูด้านในกันครับ รอเข้าลวดนะครับ ผิวของเขาอมลวดเข้าไปลึกเลยครับ เดี๋ยวพาพาไปดูอีกต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นโพเหมือนกันนะครับบอนไซโพ ครับ ต้นนี้จะเป็นมะเดื่อนะครับ มะเดื่อเป็นโคนคู่นะครับ หน้าไม้จะอยู่ทางนี้ครับหน้าไม้อยู่ทางนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นไกรนะครับ ต้นไกรทำทรงเป็นทรงกระจกร้าวไว้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็รอ รอให้กิ่งให้ต้นเขาได้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นจิกน้ำที่เข้าลวดเมื่อวานครับ ต้นนี้มะขามนะครับ จะเป็น มะขาม อายุสิบห้าปีเหมือนกันครับ เข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่ง กิ่งสองนะครับ กิ่งสามอยู่ด้านบนนั่นนะครับ อยู่ตรงนี้ กิ่งสาม พามาดูมะขามอีกต้น ต้นนี้ก็จะเป็นทรงกระจกร้าวเหมือนกันครับ พามาดูมะขามอีกต้นครับ ต้นนี้เข้าลวดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ แตกใบแตกอะไรออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็บิดด้วยตั้งแต่เล็กนะครับ มาดูรากของเขาอีกต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนไซมะขามเหมือนกันครับ ราก ส่วนมากก็จะเป็นมีแต่มะขามนะครับ ดูต้นโพอีกต้นครับ โพต้นนี้ก็สิบห้าปีแล้วนะครับ แต่ยังไม่สร้างไม่เสร็จครับ จะมีกิ่งนี้นะครับ ที่ผมร้อยร้อยไว้นะครับ กิ่งสามของเขาไม่มีนะครับ ก็จะมีกิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งสามไม่มีนะครับ ผม ดึงกิ่งนี้ลงมานะครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้ ให้มาทะลุตรงนี้ นะครับ ก็รอให้ลวด ให้ให้ ผิวของเขาอมกิ่งนี้ก่อนนะครับ เราค่อยมาตัดตรงนี้ออกนะครับ ดูชวนชมอีกต้นครับ ต้นนี้เหมือนผู้หญิงนะครับ ต้นนี้จะเหมือนผู้หญิงยืนไขว้ขวาไขว้ขานะครับ ทางทางนี้มืดทางนี้ครับมาดูทางนี้ นะครับ จะเป็นชวนชมพันธุ์บางค้านะครับ จะเหมือนผู้หญิง ยืนไขว้ขวา ไขว้ขวา ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระถางนะครับกระถางที่ผมเพิ่งทำเสร็จแล้วก็ลงสีเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนแบบ พาเดินชมนะครับเดินชม สวน เดี๋ยวจะมีให้ดูอีกหนึ่งต้นนะครับก็คือนี่นะครับ ต้นกลางนะครับ ต้นกลางเกาะตุ๊กตาครับ ผมเอาตุ๊กตามาแล้วก็เอาต้นกลางที่เราทำรากนะครับ ราก ครับ ก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับด้านหลัง ต้นนี้จะเป็นมะขามผ่ารากนะครับ อายุหนึ่งปี นะครับผมเข้าลวดรากของเขาไว้นะครับ มอสสวยมากครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะครับ ไทร ผมตัด ตัดอันนี้จะเป็นรากอากาศของเขานะครับอันนี้จะเป็นกิ่ง กิ่งของเขาแล้วก็ผมตัดออกมาตัดกิ่งออกมากับรากมาแล้วก็มาทำนะครับ แล้วก็เข้าลวดลงมาครับ ต้นนี้จะเป็นชวนชมที่ทำรากไว้นะครับจะเป็นทำรากโยงไว้นะครับ ทำเป็นทรงสูงนะครับ เดี๋ยวถอนรอบหน้ารับรองว่าสวยมากนะครับ ต้นนี้จะเป็นมะขามนะครับ มะขามรากเกาะหินครับ มะขามอายุสิบห้าปี จะเป็นชุดเดียวกันหมดนะครับ ดูด้านในครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ วันนี้พาชมสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะขามนะครับ สวนป่าครับ สิบห้าปี ตัวนี้จะเป็นไซเกาหลีนะครับ ไซเกาหลีหรือว่าไซไทเกอร์นะครับ รากผมจะดึงออกด้านข้างออกมานะครับ
อ่ะไม่ชอบวาฟเฟิลโอเค
โพนะครับ ตอนนี้มีลูกค้ามาเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ